ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับส่วนสูงทางด้านมุมแดงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอายุยี่สิบห้าปีครับชกมาเจ็ดครั้งชนะห้าแพ้สองครับส่วนทางด้านโมฮัมหมัดครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุยี่สิบเก้าปีครับชกสองครั้งยังไม่แพ้ใครครับ มาดูคู่นี้ครับ นี่คือกติกา kickboxing สามยกครับ อืม อ่าต้องบอกว่ามันต้องศึกษาครับเดี๋ยวนี้นี่ นี่ muay thai ของเรามัน ไปทั่วโลกครับ muay thai นี่คือกติกา kickboxing อ่าซึ่งก็มี kickboxing ก็มีทาทามิและก็นี่อยู่ในประเภทริงครับ ประเภทริง ก็มีห้ามใช้ศอกนะครับและก็จะจับขานี่ไม่ได้นะครับ จับขาไม่ได้ อืมหรือว่าเหวี่ยงจะเหวี่ยงใช้เหลี่ยมไม่ได้เหมือนกันครับ นักมวยก็ต้องศึกษา และก็ พัฒนาครับอืมเดี๋ยวนี้ เราไปกันทั่วโลกครับ แล้วก็ต้องขยันออกอาวุธนะครับ ต้องขยันออกอาวุธต้องศึกษา อืม อ่า kickboxing แค่สามยกแม่แกบอกเตะมาเลย no problem ครับโอ้โห กล้ามเนื้อนี่แข็งโป๊กครับ อืม แม่กระโดดเข่าครับโอ้โหนี่ครับ คือเข่าลอยมาเลยครับอืม spinning back spinning wheel kick ครับแล้วก็ปาดโอ้โหปาดหน้าเน็ตเลยครับ ตบยังกับตะกร้อเลย โอ้โห แล้วเนื้อตัวของแกนะครับอือดูหุ่นนี่โอ้โหครับอ้า ลูกนี้เขาบอกว่าเสียเหลี่ยมลูกอบตครับอือ อืมโอ้โหครับเสียเหลี่ยมเสียเชิงครับ มันไม่เจ็บครับแต่มันเขิน อืมนี่ก็มีหลอกครับโอ้โหหลอกว่าจะต่อยไปอีกข้างหนึ่ง โมฮัมหมัด โมฮัมหมัดโอ้นี่ครับสวยครับหนึ่งสองสามแล้วหวดมาครับแล้วก็มีหมัดมาเสริม เวลาแกมานี่มาเป็นชุดครับ spinning back fist ครับ อ่ากึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งศอกกลับนะครับแต่ว่าใช้ท่อนแขน โอ้โห กลึงกลึงฮิรันม้วนแผ่นดินนะครับ อืม นี่ครับพยายามจะดึงครับหมัดต้องขยันออกนะครับ อ่าสำหรับโจต้องขยันออก กติกา kickboxing ครับ จะไปรับไปตั้งอยู่มามันไม่ทันการครับ อืมนี่ครับ โอ้โหหน้าตานี่บวมปูดเลยครับ หรือว่าวัสลิน แต่ว่าบวมปูดขึ้นมาเลยครับ อือหือ โจ โดนตวัดครับอือหือ โอ้ในแก้มปูดเลยครับโอ้โหเป็นลูกมะกรูดเลย โอ้โหแล้วก็แข้งซ้ายครับ มูฮัมหมัดซ้าย อืม อ่าตวัดขวาครับ อ่าพยายามจะเล่นฐานล่างเหมือนกันครับโจก็พยายามจะหวดต้นขานั่นแหละครับ อืม อ่าเจอทีบครับหมดยกครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับอืมตวัดทีบเลยครับบาทาลูกพลักนี่แกบอกว่าเตะมาเลยครับ โอ้โหเกรงรับ มา นี่ครับวิทยาศาสตร์การกีฬาครับทำให้ขามันแกร่ง อืมแต่ว่าลูกนี้ครับเสียเหลี่ยมลูกกำนันครับโอ้โห กระโดดอืมซ้ายครับ แม่พยายามจะคืนด้วยแข้งขวา กติกา kickboxing ครับแหมนักมวยไทยนี่ต้องศึกษาเยอะๆครับ อืม เอาละครับมาดูยกที่สองครับ สามยกเท่านั้นครับ only three round มาดูยกที่สอง อืม โอ้โหครับนี่ครับขยับ มาแล้วครับอืม ยกละสามนาทีพักหนึ่งนาทีครับ บางคนว่าทำไมมันเร็ว ในการพัก คือพักหนึ่งนาที และก็ทีเด็ดของแกครับหลอกขวาแล้วก็ โยนเข่าลอยมาทางซ้ายนะครับ นี่ครับจับไม่ได้ครับ จับแล้วต้องปล่อยให้เร็วครับ อืมถ้าเป็นมวยไทยจังหวะจับแบบนี้เนี่ยลอโต้สวยๆ แต่เป็น kickboxing นี่ไม่ได้ครับ อืมก็นี่แหละครับกติกาแบบนี้ครับ ทำให้มันอึดอัด อืมแต่ถือว่าเป็นเป็นการต่อสู้ท่ายืน อ่า อย่างหนึ่งครับ ในกติกา อ่าเพราะฉะนั้นมวยไทยต้องเรียนรู้ครับ มวยไทยสู่ระดับโลกครับอืมเสียงเชียร์นี่รอครับให้ขยันออกอาวุธครับให้ขยันออกครับ อ่าจับไม่ได้เหมือนกันครับ เสียงเชียร์นี่รอครับ โจ ทีมงานบอกเดินไปหวดเลยครับไม่ต้องไป คิดมากนี่ครับ อื หวดให้ออกอาการครับอ้าว ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นครับนี่หวดอ้าวโดนบ้างแล้วมีสะดุ้งครับอ้าวโอ้โหแต่ว่าหมัดหนึ่งสองสามครับโดนบ้างหมัดหนึ่งสองครับ อืมเวลาเดินทำได้ดีครับโจ อืมอ้าวโอ้ยหมัดของแกครับมูฮัมหมัดครับ ต้องบอกว่าใครเดินนี่ดูได้เปรียบครับ ใครเดินนี่ดูได้เปรียบ อืม แม่ spinning back fist ครับโอ้โหลูกแบบนี้อย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอครับ อ้าวโจ เดินครับอืมกรรมการบอกเลยครับอย่าจับครับ โดนแล้วอย่าจับครับนี่ครับเวลาโดนบ้างครับ อืม อ้าวทีเองคุณไม่ว่าครับอ้าวมาดิครับมาดิครับ อืม พอโดนบ้างก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันครับมูฮัมหมัดอ้าวโจเล่นทาล่าง เจาะไปครับอืมแม่เอาพยายามซ้ายเอาล่างมา หมัดหนึ่งสองสามครับหมัดขึ้นไปอืมหวดมาครับอ้าว หวดมาอ้าว นี่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับโอ้โห โดนบ้างแล้วครับโดนบ้างแล้วครับอืม อืมเอาละครับ ต้องเอาแอบไปข้างหลังแล้ว อืมพยายามจะถีบมาถีบมาหมัดอืม spinning back fist ครับ โจว่ายังไง ไล่หวดอย่างเดียวครับไล่หวดอย่างเดียว หมดยกครับโอ้โห เอาละครับหน้าตาเยเกเข้ามุมเหมือนกันครับ มาดูภาพช้าๆครับนี่ครับจังหวะ สวยของแกครับ มูฮัมหมัด แต่ว่านี่โจครับ อืมหลังจากที่โดนก่อนครับ หัวใจนี่ต้องบอกว่าหินเลยครับนักชกจากสุราษฎร์ธานี ซ้อมอยู่ที่เกียรติกำไลหยกครับอ่าวมะขามครับ โดยบางบาวครับ หรือว่ากำไลหยกเกียรติศักดิ์ชัย อืมคนมีแต่ให้ครับโอ้โหเจอ spinning back fist เข้าไปครับ เอาละครับอีกหนึ่งยกที่เหลือครับ อีกหนึ่งยกที่เหลือครับ อืมทุกอย่างเป็นไปได้ครับนี่เริ่มเหนื่อยเหมือนกันครับ <laughs> เริ่มจะเหนื่อยเหมือนกันครับ เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ คุณว่าใครจะชนะครับสามนาที รู้กันครับอืม บล็อกแล้วหวดล่างบล็อกแล้วหวดล่างครับนี่ครับต้องบล็อกให้ดีครับแล้วหวดครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับอืมโดนโดนโดนก็เดินครับอ้าว อืมมูฮัมหมัดก็ซ้ายขวาซ้ายขวาครับหมัดครับ ว้าวโจหวดเข้าไปครับพับนอกพับในนี่แหละครับ อืม อ้าวเสียงเชียร์นี่เสียงเชียร์ดังสนั่นเลยครับ เสียงเชียร์สนั่นเลยครับโจโจ สุราษฎร์ครับโอ้โห เมืองร้อยเกาะ นี่ครับหวดเข้าไปครับเจอหมัดหนึ่งสองครับเมืองโรตีเอา อืมโรตี เอาเจอสุราษฎร์ โอ้โหครับ อืม อีกคนได้หมัดอีกคนหวดล่างอย่างเดียวครับไม่ต้องไปสนนี่ครับนี่หวดเข้าไปครับ แม่อย่างน้อยๆครับพรุ่งนี้ครับเข้าห้องน้ำนี่ให้มีอาการหน่อยครับโอ้โห เสียงเชียร์นี่โจนี่เอ้าพยายามจะแยบอืมนี่หมัด อืม แม่ล็อกมาแทงไม่ได้ครับแต่นี่ครับจังหวะกระโดดเข่าของแกครับโอ้โห ตบด้วยบัดขวา อืม เดินต่อครับโจครับ เวลายังมีทั้งคู่ อีกคนก็พยายามจะตวัดแม่หมดปอแป้เหมือนกันครับปอแป้เหมือนกันครับมัวหมัดแต่ว่ายังมีหมัดอยู่ครับ มีหมัดตั้งรับอยู่ครับ โจเล่นฐานล่าง หวดเข้าไปครับมา อืมดิสเบรกทีมอ้าว spinning back fist ครับ ไม่สนครับนายอินนะพรหมครับหวดอย่างเดียวครับ อืม โอ้โห ผิดถูกไม่รู้ครับอ่ะอีกหนึ่งนาทีที่เหลือครับ อีกหนึ่งนาทีที่เหลือครับ ใครเหลือเยอะกว่าครับใครเหลือเยอะกว่าครับ อ้าว ใจนะหินทั้งคู่แล้วครับใจนะหินทั้งคู่ โอ้โห นี่ครับโอ้ยโดนหมัดครับหนึ่งสอง ใจมันหินทั้งคู่ครับอ้าวหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้าย อืม โอ้โหมาหมัดหนึ่งสองสามเลยครับ นี่เข้ามาอ้าวแม่โจแกมีแต่ลูกหวดล่างอย่างเดียวครับ อืม แม่หมัดที่แกไม่ออกอ้าว โอ้โหหมดเหมือนกันครับหมดเหมือนกันครับมูฮัมหมัดครับ มูฮัมหมัดกลายเป็นมูฮัมหมดเหมือนกันครับอ้าว อืม โจ เร็วๆครับหวดเข้าไปครับโอ้แต่ว่าหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้านี่มาเป็นชุด spinning back fist ครับโอ้ย อืม เล่นท่าล่างไม่โดนครับโอ้โหสุดมันครับสุดมันหมัดซุปเปอร์แมนครับ หมดยกครับโอ้ ยอมใจไปเลยครับคู่นี้ครับ เสียงปรบมือรอบสนามเลยครับ เดี๋ยวมาดูผลการให้คะแนนครับ มาดูภาพช้าๆครับนี่ overhead uppercut อือหือหัวล่าง โอ้โห นี่ซ้ายขวาครับ หวดครับอือ มาพยายามจะหวดล่างเจาะยางครับ แต่อีกคนนี่มาต่อยบัตรไม่หยุดครับ แล้วก็แน่กระโดดเสียบครับโอ้แล้วก็ฮุกซ้ายฮุกขวาครับ อือหือ spinning back fist โอ้เจอบาทาลูกพักกันแล้วก็หมัดหนึ่งสองครับสาม อืม นี่ครับโอ้โห
Wow, ladies and gentlemen, what an absolute war. Both fighters getting a nice bonus for their amazing performance tonight. After three rounds of war, ladies and gentlemen, we have reached a decision. And as you know, there can only be one winner. So who will it be, red or blue?
เอาละครับเช็คกับผู้ชมในสนามก่อนครับอืม
Red or blue?
อ่าพิธีกรบนเวทีครับมิสเตอร์โควิดครับ
So let me read the decisions from the judges. Your first judge has scored this bout twenty-nine to twenty-eight for blue corner.
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดครับ
Your second judge has scored this bout twenty-nine to twenty-nine.
ให้ น้ำเงินครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าครับ
And your last judge has scored this bout twenty-nine to twenty-eight
ยี่สิบเก้า ยี่สิบ แปด
for your winner by split decision,
Split decision ครับ
Blue corner,
เป็นทางด้านมุมน้ำเงินครับ
Mohammed Zubair,
เสมอหนึ่งคน แล้วก็ชนะสองคนครับ
Phuket Singha Muay Thai.
อืม Split decision ครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด สองเสียงครับแล้วก็ยี่สิบ